มาค่ะแก ผัดเปรี้ยวหวานไส้กรอกราดข้าวหนึ่งกล่อง เออ เลิศ มาแก เปิดเตาแก๊สเลย เปิดเตาแก๊ส แล้วก็ใส่น้ำมันหมูไปหน่อยนึง เออ ใส่น้ำมันหมูไปนิดนึง แล้วก็ใส่กระเทียมไปนิดนึงนะแก ใส่กระเทียมไปนิดนึง ผัดเปรี้ยวหวานนี่ก็คือแบบ สมัยนั้นก็คือฉันทำมาแบบเยอะมากนะ ผ่านการทำผัดเปรี้ยวหวานมาเยอะมาก เพราะว่าลูกค้าสั่งเยอะมาก สมัยที่ขายของอยู่ในวังช่วยแม่นมเนาะ ฉันก็ทำผัดเปรี้ยวหวานมาโดยตลอด แล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไปแก ใส่ไส้กรอกลงไป แล้วก็ผัด ผัดให้หอมเลยนะ ผัดให้หอมเลยนะแก เออ ผัดให้นางแบบหอมๆ ให้ไส้กรอกแบบว่าซึมซับแบบกลิ่นกระเทียมลงไปเนาะ กลิ่นกระเทียมเข้าไปในตัวฮอทดอก ในตัวไส้กรอกอะไรเนี่ย เปิดไฟไม่ต้องแรงแก เออ พอนางเริ่มหอมเริ่มอะไรแล้วนะ แกก็ใส่มะนาวลงไปเนาะ ก็คือไม่ต้องปรุงรสชาติอะไรมาก ก็แค่เปรี้ยวกับหวาน เปรี้ยวกับหวานแค่นั้นเลย เสร็จแล้วแกก็ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลลงไปเลยแก 3 ช้อน เออ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันเลย เออ น่ากิน สีคือดี ผัดให้แบบน้ำตาลเขาละลายหน่อยนะ ผัดให้น้ำตาลเขาละลายนิดนึงเนาะ หอมมากเลย คือตอนนี้กลิ่นคือหอมมาก แล้วก็รสชาติก็น่าจะประมาณหวานอมเปรี้ยวเนาะ หวานอมเปรี้ยว มะนาวอันนี้ก็คือมะนาวหลังบ้านเนาะ อย่าไปบอกแม่ฉันนะ วันนี้แม่ไม่อยู่ ผัดไปให้น้ำตาลละลาย ให้น้ำตาลเขาละลายเนาะ ให้น้ำตาลเขาละลาย แล้วก็ให้น้ำตาลซึมเข้าไปอยู่ในมะนาว เออ น่ากินอยู่นะแก เวลาแกกินนะ แกก็กินฮอทดอก แกก็กินไส้กรอกเนี่ย แล้วก็กินควบคู่ไปกับมะนาวเลยเนาะ มะนาวนี่ก็คือกินได้ทั้งเปลือกนะ เพราะว่าเป็นมะนาวปลอดสารเนาะ จากสวนหลังบ้าน เออ ที่ฉันไปขโมยมา เป็นสวนของคุณป้า เออ เห็นมันตกอยู่ใต้ต้นก็เลยเด็ดมา อุ๊ย ตกอยู่ใต้ต้นแต่เด็ดมาคืออะไร ไปแกไปเสิร์ฟ เสิร์ฟเลยแก เออ ผัดเปรี้ยวหวานไส้กรอกเลิศๆ รับประกันได้ถึงความอร่อย กลิ่นมันก็หอมอยู่แล้วเนาะ กลิ่นมันก็หอมอยู่แล้วแก เลิศมากเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็สามารถที่จะกดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะ แล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไร สามารถที่จะทำเองไปเลยมึงอะ ไม่ต้องมาบอก <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น หยอกหยอก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เออ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวจะไปนี่ เดี๋ยวจะไปเอามาทำ เดี๋ยวจะไปยกคอมเมนต์ขึ้นมาทำเนาะ ส่วนใครที่ด่ากูไร้สาระก็ไม่ต้องดู แล้วก็เลื่อนผ่านไปเลยเนาะ เลื่อนผ่านไปเลย ไม่ต้องมาดูกูให้มันเสียเวลาเนาะ มันเปลืองลูกตามึง เพราะฉะนั้นมึงก็เลื่อนผ่านไปเลยเนาะ เออ ฝากไว้ให้คิด แล้วเจอกันแก เลิศ